น้องๆ และน้องไทยและน้อง สวัสดีครับ บ่าเดี่ยวนี้เฮานั่งสวนมะน้ำแก้วนะครับ อันนี้มะน้ำแก้วครับ เฮาก็จะกิ๋นแพนเค้กครับ กับอันนี้อะหยังครับ มามี้ครับ
น้ำปู๋ครับ
น้ำปู๋ครับ แล้วก็อันนี้ครับ
กะปิครับผม
กะปิครับ แล้วก็เฮาก็มีอันนี้ไหม มาจากมันทูเซนครับ
อันนั้นอะหยังครับผม
เกทชัปครับ
บ่ใจ้ก่าครับ อันนั้นเป๋นหยังก่อลูก คาราเมลครับ
คาราเมลครับ
ครับ ลูกครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวมี่ก็เอาใส่หื้อนะครับ บอกท่านผู้ชมมากิ๋นตวยกั๋นนะครับ
มากิ๋นตวยกั๋นนะครับ
อากาศดีขนาดครับลูกวันนี้ครับผม
แม่นครับ
มะน้ำแก้วนักขนาดนักเลยครับ
ผีเสื้อครับ
ครับผม
ก็มีผีเสื้อสีไวท์ครับ
ครับ
สีไวท์แปลว่าอย่างไทยครับ
สีขาวครับผม ภาษาไทยครับ
มีสีขาวครับ
ครับ
ก็มีหนึ่งเดียวครับ มาเลย มาเลยนะครับ เฮ้ย มามี้ครับ ได้มาแล้วครับ
ครับผม บอกมานะครับ มาแอ่วสวนมะน้ำแก้วเดนมาร์กครับ เดี๋ยวมามี้แกะ
ขออันหื้อแอสกาว่าดาดี้เยียะหยังครับ
อ๋อ แดดดี้ก็นั่งผ่อแอสกาไลฟ์โชว์อยู่ครับผม
เปิ้น
ครับ
มามี้ขออันหื้อแอสกาจิครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ มามี้พยายามแกะอันชะนี้หื้อครับ แกะบลาหื้อบลาแกะ เออ ได้แล้ว ได้แล้วครับ เอาหุยแล้วครับ บอกท่านผู้ชม อันนี้เป๋นอะหยังก่อครับ
มัสตาร์ดครับ
อันนี้เป๋นคาราเมลครับ
คาราเมล คาราเมล
สวัสดีค่ะ คุณนินจาบอยเจ้า อ้าว โอ้ ลูกบละ คาราเมลกับกะปิกับน้ำปู๋นะครับ ลองจิ้มผ่อละครับผม คาราเมล บอกท่านผู้ชมมากิ๋นตวยกั๋นครับ สวัสดีครับ คุณนินจาบอย คุณนินจาบอย คุณบีบี คนเดิม คุณนงนุช ผู้ดำรง สวัสดีค่ะ วันนี้มาแอ่วสวนป่ามะน้ำแก้วเดนมาร์กเจ้า อ้าว แอสกาห่ออันข้าวกับอะหยังมาครับ
อันนี้เป๋นฮูดังมันครับ
ห่อข้าวกับหยังมาครับลูก
แพนเค้กครับ
เวลาอู้ดังๆ เผื่อท่านผู้ชมจะบ่ได้ยิน
แพนเค้กครับ
บอกท่านผู้ชมมากิ๋นตวยกั๋นครับ
มากิ๋นด้วยกั๋นนะครับ
นี่เจ้า อันนี้สวนมะน้ำแก้วหมดเลยเจ้า
นี่เป๋นบางมัน อันนี้เป๋นบางมันครับ
ครับ อ้าว มามีหุย เหิด เปลี่ยนบรรยากาศออกนอกบ้านเจ้า วันนี้มาสูดอากาศก่อน ก่อนจะเข้าสู่ฤดูหนาวเจ้า ออกมา ปาลูกมา เดินเล่น ข้างหลังนี่จะเป๋นทะเลเจ้า เป๋น อ้าว แพนเค้กเจ้า เป๋นลำๆ
ลำครับ
ครับ กิ๋นเลยครับ บอกท่านผู้ชมมากิ๋นตวยกั๋นนะครับ โอ้โห แพนเค้กอร่อยนะครับ กิ๋นก๋างป่ามะน้ำแก้วเลยนะครับ คุณวุฒิชัย สวัสดีค่ะ หนุ่มน้อยน่าฮักขนาดเจ้า ขอบคุณค่ะ มะน้ำแก้วท่านผู้ชมเจ้า นักขนาดเลยเจ้า
มาเลย มาเลยนะคะ มากิ๋นกั๋นด้วยนะคะ
ครับ แพนเค้กอันนี้มามี่จะกิ๋นข้าวกับน้ำปูครับ ครับ สวัสดีค่ะ คุณบีบีคนเดิม
สวัสดีครับ
ตะวันไปแล้วครับผม
ตะวันไปแล้วครับ
ตะกี้แดดแพงๆ ครับ
คุณบ่มีครับ แต่วันนี้มีครับ
สวัสดีค่ะ คุณกฤษณาทองเต็มเจ้า ได้ยินเสียงดีก่อค่ะ ถามท่านผู้ชมได้ยินเสียงแอสกาก่อครับ
ท่านผู้ชมครับ เบื้องใต้ได้ยินเสียงแอสกาก่อครับ
คุณกฤษณา สวัสดีค่ะ คุณปราณี สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยกมือไหว้ตวยครับลูก
แอสกาไหว้ครับ
ไหว้อี้สองมือก็บ่เป๋นหยังครับ อี้ครับ เอามือนี่มาประกบอี้ครับ เออ นั่น คุณกิตทวัน สวัสดีค่ะ มะน้ำแก้ว เจ้า มะน้ำแก้วเดนมาร์กค่ะ คุณรจนา สวัสดีค่ะ คุณอุสา สวัสดีเจ้า มะน้ำแก้วกิ๋นได้เจ้า แต่ว่ารสชาติมันบ่ลำเหมือนบ้านเฮาเจ้า มันลองกิ๋นผ่อแล้วค่ะ มันจะ
บ่มีหยังสักอย่าง
ครับ รสชาติมันจะจ๋างๆ เจ้า แต่ก็กิ๋นได้อยู่ค่ะ แต่ว่าคนตี้นี่เปิ้นบ่ค่อยจะเอามากิ๋นกั๋นเนาะเจ้าเนาะ ส่วนใหญ่จะเอามาแป๋งอะหยังก่อเจ้า ฮาโลวีนแม่นก่อครับลูก
แม่นครับ
เอาไว้ตกแต่งอี้นะเจ้า แต่เปิ้นก็ถ้าจะกิ๋นกั๋นอยู่ก่อเจ้า แต่น้องนิ่มกิ๋นแล้วมันบ่ค่อย บ่ลำเต้ามะน้ำแก้วบ้านเฮาเจ้า คุณรจนา นาคคงคำ สวัสดีค่ะ ฟักทองเต็มเลยเจ้านี่ค่ะ คุณพี่แอน สวัสดีค่ะ มะน้ำแก้วตังปุ้นลำอย่างบ้านเฮาก่อเจ้า บ่ลำเจ้า ปี้นิ่มบอกได้เลยว่าบ่ลำเหมือนมะน้ำแก้วบ้านเฮาเจ้า ต๋อนแรกก็กึ๊ดว่ามาอยู่ใหม่ๆ ก็กึ๊ดว่า เอ๊ะเนาะ เอานึ่งกับน้ำพริกสีจะลำ พอจิ้มไปจิ้มมาบ่ลำเจ้า <laughs> บ่เข้าท่าเลยเจ้า ดอก ห่อข้าวมากิ๋นสวนมะน้ำแก้วเจ้า วันนี้ออกมาเดินเพราะว่าข้างหลังนี่จะเป๋นทะเลแล้วก็มีป่าเอาไว้เดินเล่นเจ้า แอสกาถามท่านผู้ชมสบายดีก่อครับ
ท่านผู้ชมครับ สบายดีก่อครับ
<laughs> เอิ้นเต๋มตี้ครับ ก๋างโต่งครับผม คุณสิริวัล สวัสดีเจ้า มาเน่อค่ะ มาแอ่วสวนมะน้ำแก้วเดนมาร์กเจ้า หมดแดนนี่เป๋นมะน้ำแก้วหมดเลยเจ้า
มามีครับ
คุณนันทราถิ่นเมือง สวัสดีค่ะ ป่ามะน้ำแก้วเจ้า แม่นหมดเลยค่ะ <laughs> มะน้ำแก้ว มะน้ำแก้วเดนมาร์กเจ้า
มามีครับ
ครับผม
มามี ลุงไข่ตี้มามีบอกตังกี้ครับ
อ๋อ คุณอะหยังอีกอะครับ คุณนันทราถิ่นเมืองมาแล้วครับ หนุ่มเมืองเหนือ คุณอุสา ยายสาจะตั้งจื้อไทยหื้อน้องว่าน้องฟักแก้ว <laughs> น้องมาฟักแก้ว เจ้า ครับผม
เปิ้นมีแล้ว
อ๋อ ครับ นี่มะน้ำแก้วบ้านเฮา
เปิ้นมีมะน้ำแก้วแล้ว
ครับ คุณกรกฎ สวัสดีค่ะ คิดถึงขนาดเจ้า คุณบุญทอง สวัสดีค่ะ คุณดวงบุญเรืองศรี สวัสดีเจ้า คุณบีบี สบายดีครับ ขอบคุณค่ะ คุณบีบี น่าจังแต่ ขอบคุณเจ้า ขอละ หยอกข้าว อัน หยอกแพนเค้กเจ้า แม่มันกิ๋นข้าวกับข้าวใบน้ำปูเจ้า ลูกกิ๋นแพนเค้กเจ้า วันนี้ ห่อข้าวมาเดินเล่น มาปิกนิกเจ้า ปิกนิกนอกบ้านเจ้า เลยลวดแวะมาปะโต่งมะน้ำแก้ว เลยแวะจอดเจ้า คุณแฮนส์ บ่าวน้อยนะคะ ขนาดเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีเจ้า คอมเมนต์อ่านบ่ครบขอสุมาตวยนะเจ้า เพราะว่าขึ้นเร็วขนาดเลยค่ะ คุณวรังคณา สวัสดีเจ้า สบายดีครับผม
มามีครับ
ครับ
พร้อมแล้วเหรอครับ
เออ บ่เอาห่มแล้วครับ ห่มมันหนาวกะครับ หนาวกะฮ้อนครับ ถ้าหนาวก็ต้องหูดซิปเข้า ใผบ่เอาห่มนะ บ่ละ ลมเย็นดีมามีว่ะ เฮ้อ ผึ้งมาครับลูก หนาวอี้
เลยครับ
อะหยังก่อลูก หนาวก็เฮาก็ต้องใส่นี่ มีนี่เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยก็ยังหนาวอยู่ครับ
<laughs> ใจ๋เย็นก่ะ รอกำเดียวครับ แฟบ เอา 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 จดบ่ได้ <laughs> อ่ะ เอาเสื้อมามี่นี่ครับ เอาก่อ มามี่ซ้ำฮ้อนครับ
ราชการหนาวครับ
เอ้า อยู่ดีๆ ครับ เวลาบ่สุภาพครับ ขอสุมาท่านผู้ชมด้วยนะครับลูก
ขอสุมาเถอะครับ
ครับ ยกมือไหว้ด้วยครับ คุณไก่ คุณไก่ สวัสดีค่ะ คุณยุพิน
ขอสุมาเถอะครับ
ครับ หายไปไหนมา บ่หันจัดเมินเลยเจ้า อ๋อ คุณแม่เมาก๋านยุ่งเจ้าปี้ ช่วงนี้บ่ได้มาเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะแวะมาไลฟ์บ่อยๆ นะเจ้า คุณยุพิน ขอบคุณค่ะ คุณหนุ่มนิ่มยุ่ง <laughs> คุณมามี่ คุณหนุ่มนิ่มยุ่ง
นุ่มนิ่มก็ยุ่งครับ
เจ้า คุณอุษา คุณยุพิน ไทยไพฑูรย์ คุณจรชาวไร่ สวัสดีค่ะ เอาไปละ ก็แล้วลูกกำคนเดียวครับผม
บ่กำกำบ่ได้ครับ มีเสื้อครับ
เอามือออกมาจากเสื้อเหรอครับ ตะกี้มามี่ว่าจะเอาถุงมือมาหื้อแล้ว ลืมเอามาครับ เอานั่นตุ้มเหียละ ตุ้มกำเดียวมันจะฮ้อนเลยครับผม มามี่ซ้ำฮ้อนครับลูกครับ
อาสกะซ้ำหนาวครับ
คุณวรังคณาบอกว่าหายไปจัดเมิน ปี้ง่อมหานะครับ คิดถึงขนาดครับผม ง่อมหาเหมือนกัน
คิดถึงขนาดครับ นุ่มนิ่มก็ยุ่งอยู่ครับ นุ่มนิ่มยุ่งอยู่ครับ
มามี่อีกอะลูก หานุ่มนิ่มยัง
นุ่มนิ่มก็เหมือนกันมามี่
ครับ สวัสดีเจ้า คุณจรชาวไร่ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับก๋างโต่งสวนป่ามาน้ำแก้วเลยนะเจ้าเนาะ ปิ๊กมาละค่ะ ไหว้สาเจ้า สวัสดีค่ะ ไหว้สาเจ้า คุณกันนิกา ไอ้บ่าวเปิ้นไปไหนละเจ้า ปี้จีเนตไปไหน เบาละนี่ เบาละ ปี้จีเนตไปไหนครับ ปี้จีเนตไป
เปื้อนครับ
ไปแคมปิ้งกับเปื้อนครับ ครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวก่อนเด้อ นี่ ปี้จีเนตไปแอ่วแคมปิ้งกับเปื้อนเจ้า ไปนอนค้างคืน วันนี้ลวดไปแอ่วสวนสัตว์ ไปหลายตี้เจ้า ปี้จีเนตนี่เจ้า วันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ ไปนอนพักบ้านเปื้อน แล้วก็ลวดไปอัน ปั่นจักรยานเสือภูเขาตะวา แล้ววันนี้ก็เลยไปแอ่วอัน ไปแอ่วสวนสัตว์อูเดนเซอร์ปู้นเจ้า ไปแอ่วต่อเจ้า คุณนิ้งนิ้ง มันคือลูกอะไร มันคือมะน้ำแก้วเจ้า มะน้ำแก้วภาษาไทยฮ้องว่าหยังลูก ฟักทองครับ
ฟักทองครับ
ภาษาอังกฤษฮ้องว่าหยังครับ
มะน้ำแก้ว
<laughs> เจ้าแม่น ภาษาอังกฤษฮ้องว่าพัมกิน แม่นก่อ
พัมกิน
ภาษาเดนมาร์กฮ้องว่าหยังก่อครับ โอ้ ฝนอ้อย
สกาตั้งไว้แล้วก็วางตาดีกันครับ
บ่เป๋นหยังครับ เดี๋ยวมามี่มีจ้องครับผม อ๋อ บ่เป๋นหยังครับ กาด กาดอะหยังสักอย่างเนี่ยครับ มามี่จ๋ำบ่ได้ครับ ภาษาเดนมาร์ก บ่ละละ ท่านผู้ชมบ่ได้แหละครับ เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ <laughs> มะน้ำแก้วนะเจ้า
บ่ได้ครับ
เออ
บ่ได้ครับ
ป้าดาวบอกว่าเอามะน้ำแก้วหื้อป้าดาวหนึ่งแก่นนะครับ
จะบอกดาดี้กันคำแบบว่าอย่าง
เอิ้นเอาครับ เอิ้นเอาครับ บ่ต้องไปครับ เอิ้นเอา แดดดี้ก็ได้ยินครับ
ฟ้า
ได้ยิน
ฟ้า ฟ้า
ถามเลยครับ แดดดี้ว่า
What er min funken in Danish?
<laughs> มาหยังก็ มาน้ำแก้วว่าหยังก็ มาหยังก็จ๋ำมันเต๊อะครับ บ่ละ <laughs> จะมาน้ำแก้วมาหยังฮู้
ได้ มันก็เอาไปดีได้ดีครับ
เนาะ หาฝนลง งาน
ไข่ที่ลาไว้ก่อนนะครับ
บอกท่านผู้ชมก่อน ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ฝนตกครับ
ตอนนี้ฝนตกครับ เดี๋ยวนี้
แอสกา
ขอลาไว้ก่อนนะครับ น้อยล้านนาไทยเดนมาร์กครับ ยังน้อยล้านนาไทยเดนมาร์กนะครับ
ครับ แหมบึดมาใหม่ครับ ตอนนี้หาฝนมาครับ
มาครับ บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเจอกั๋นใหม่นะครับ ฟั่งไปก่อนครับ เพราะว่าฝนตกครับ สาม สี่ ไผ
ไปหากันดูว่าสาขาก็ไลค์ก็แชร์ก็ซับสไครบ์นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตะกี้แดด เดี๋ยวนี้ฝนตกเจ้า สี่ฤดูในวันเดียว บ๊ายบายเจ้า เดี๋ยวเจอกั๋นค่ะ